สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะขอมาเปิดกล่องน้องเมลจังแบบด่วนๆเลยนะคะ ก็คือจะแกะด้านในให้ดูแค่นั้นนะคะ ส่วนถ้าแกะตัวหรือว่าแกะของข้างในออกมาเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวจะมาเปิดกล่อง เอ่อ จะมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งแยกต่างหากนะคะ ก็คงจะเห็นกันแล้วนะคะ เป็นน้องเมลจังรุ่นพิเศษนะคะ ก็คือผมจากสีเงินจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงค่ะ เป็นรุ่นทำผมนะคะ นี่ค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ทำผมมากมายค่ะ จะแกะกันนะคะ ทำการกรีดสกอตเทปไว้แล้วนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาแกะออกมาง่ายนะคะ อืม โอ้ มีอะไรหล่นด้วยอ๋อกิ๊บนะคะ นี่ค่ะ ออกมาแล้วนะคะ น่ารักมากๆเลย กิ๊บมันหล่นมาจากไหนกันนี่ ไม่เป็นไรนะคะ ผม เดี๋ยวแกะออกมา แล้วจะมาทำอีกคลิปนะคะ หวังว่าผมจะหนาค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ